สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พามาชมการทอผ้าไหมพื้นบ้านค่ะ
แจ้งมันตำหูพี่ไปไหนตะวันมาเห็ดตัวยังวะ
ตอนนี้เฟื่องก็อยู่ที่บ้านโนนสายนะคะตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ตอนนี้ย่าแจ้งก็ทอผ้าไหมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมการทอผ้าไหมด้วยกันค่ะ
ตำตรงใหม่
ผืนสีฟ้าก็เสร็จแล้วนะคะ นี่เขาเรียกกระสวยนะคะ
มันถึงอันไม้ถึงอันนี้แล้วพ่อถึงแล้วก็ตำกันไว้
กระสวย เส้นไหมค่ะสอดเข้าไปนะคะ
มันจึงเป็นตรงไผตรงมันนะ
เมื่อกี้ก็จะเป็นกระสวยสีฟ้า ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระสวยสีแดงนะคะ ก็จะทอขั้นสีฟ้าไว้ค่ะ
โอ้ย
เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่าตอนที่เราตัดแยกผืนออกจากกันค่ะ
เฮ็ดอัน จ้า มันขอนละได้มันเป็นคืน
ย่าแจ้งก็ทอสินไหมมานานแล้วนะคะ
มันขอนแล้ว
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ ก็ทำต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ทำใช้เองแล้วก็ทำขายด้วยนะคะ
โอ้ทีมรุ่นพี่ตัวนี้เพิ่นนี่
อืม
เอาถ่ายเพิ่นครับจะภาพครับเดี๋ยวเขาสิสัมภาษณ์เพิ่นแล้วเขาจะเปิดรายการให้ เอาเปิดรายการให้เขานำ แล้วนี่มีวิธีพื้นบ้านหลายตัวมีคนเดียวในบ้านโนนสายเนี่ยเฮ็ดจังซี่
อืม
ขับรถผ่านเทื่อใดซองเทื่อนั้น
ทอสีแดงขั้นไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าเสร็จหนึ่งผืนนะคะ แล้วเราก็ทอผืนต่อไปค่ะ กว่าจะได้ผ้าถุงแต่ละผืนนะคะ ก็ใช้เวลานานค่ะ เป็นงานฝีมือนะคะ
เออ
ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ย่าทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มีด้วยกันอยู่5ผืนนะคะ สีสันสวยงามค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมการทอผ้าไหมพื้นบ้านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ได้หรอ